ผมสวยรวยเสน่ห์หน้าตาสดใสใครๆ เห็นก็หลงรักจัดได้ว่าเป็นสัตว์ปีที่มีสีสันสะดุดตาเป็นพิเศษ นกกระเรียนมงกุฎเป็นนกกระเรียนสกุลหนึ่งจัดอยู่ในสกุลเบเลียริเค มีลักษณะทั่วไปคือส่วนหัวมีขนเป็นหงอนผู้เป็นเส้นตรงสีทองขึ้นเรียงเป็นแผงคล้ายมงกุฎอันเป็นที่มาของชื่อสามัญและยังมีนิ้วตีนหลังยาวพบที่จะสามารถเกาะคอนบนต้นไม้ จำแนกออกได้เป็นสองชนิดโดยพบกระจายพันธุ์ในทวีปแอฟริกาจนถึงตอนใต้ของทะเลทรายซาฮารา นกกระเรียนมงกุฎดำ นกกระเรียนมงกุฎเทาหรือนกกระเรียนหอนผู้ มีพฤติกรรมเหมือนนกกระเรียนทั่วไป หรือนกกระเรียนในสกุลกรัสคือหากินตามแหล่งน้ำต่างๆ และทุ่งหญ้าโดยกินสัตว์น้ำเล็กๆ เป็นอาหารรวมถึงแมลง สัตว์เลื้อยคลานและสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมขนาดเล็ก เชียงใหม่ไนท์ซาฟารีท่องเที่ยวครั้งใดคิดถึงเชียงใหม่ไนท์ซาฟารีชมความน่ารักที่สดใสของนกกระเรียนมงกุฎหรือนกกระเรียนหอนผู้พร้อมเพื่อนปวงเพื่อนสัตว์จากทุกมุมโลกอย่างหรรษาที่เชียงใหม่ไนท์ซาฟารี